เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป
ชายพนมก้มส่อง กราบสวัสดีครับ ก็มาพบกับโพสต์อ้ายคำม่วนเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งได้โพสต์ขอบคุณทางหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดีครับ ผมคำม่วนเพชรบ้านแพง ตามที่บอสโจเพิ่นตั้งให้นะครับ มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้ว วัดพุทธิสารนะครับ บ้านหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ
ในโพสต์เขียนบอกว่า ขอบคุณมากๆ ครับบอสโจ ผู้ที่ให้โอกาสผม จะทำให้ออกมาดีที่สุดครับ นี่ก็เป็นทางโพสต์ของอ้ายคำม่วนพรคุณเดชนะครับ และก็มีโพสต์ของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งได้โพสต์บอกว่า ผมได้มอบเพลงนี้ให้พี่คำมอด เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมคิดชื่อเพลง และพล็อตเรื่องที่เข้ากับชีวิตของพี่คำมอด ที่เข้ากับชีวิตและสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่คำมอดโดยตรง และคงมีหลายคนที่มีชีวิตคล้ายๆ พี่คำมอด จึงถือว่าพี่คำมอดเป็นตัวแทน บรรยายความรู้สึกผ่านเสียงเพลง ซึ่งเป็นการต่อสู้และดิ้นรนในชีวิตเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว และให้กำลังใจเหล่าบรรดาคนใช้แรงงานทั่วทั้งประเทศ และให้กำลังใจเหล่าบรรดาคนใช้แรงงานทั้งประเทศ กับเพลงนี้ที่พึ่งสุดท้าย และผมขอโอกาสเปลี่ยนชื่อและนามสกุลในวงการอย่างเป็นทางการ เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ กับศิลปินคนสู้ชีวิตคนนี้ครับ คำม่วนเพชรบ้านแพง ต่อไปชีวิตเพิ่นกะสิมีแต่ม่วนกะสิดีไปหน้า บ่โศกบ่เศร้าแล้ว ส่วนชื่อเล่นใครจะเรียกพี่คำมอดก็เรียกปกติครับ เพราะชื่อนี้ฮิตติดหูสำหรับเพิ่นแล้ว และเป็นตราประทับเบิกทางทำให้แกมีชื่อมาถึงวันนี้ ยังไงผมใคร่ขอฝากศิลปินรุ่นใหญ่ในนามคำม่วนเพชรบ้านแพง กับซิงเกิลแรกกับค่ายเพลงอินดี้เรคคอร์ดโปรดิวเซอร์ และควบคุมการร้องโดยท่านทนายเอก กิตติศักดิ์ อำนวยการผลิตโดยโจยมนินทร์ ม่วนๆ เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันเนาะครับ ครับ นี่ก็เป็นทางโพสต์ของโจยมนินทร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอขอบคุณเครดิตโพสต์อ้ายคำม่วนเพชรบ้านแพง และก็เครดิตโพสต์จากหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ ขอบคุณมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชายพนมก้มส่อง กราบสวัสดีครับ